หาเงินมาให้เขาแล้วนะเขาไม่มีตังค์แล้ว
ครับ
ครับ
ก็มีอีกข่าวหนึ่งน่าสนใจฮะ ซึ่งไม่ข่าวไม่บวกอีกนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้รัฐบาลโดนเยอะเหมือนกัน
ครับ
นะครับ ก็คือเอ่อ เขาเรียกอะไรฮะ ข่าว ต่อเนื่องมานะครับ เป็นข่าวเอ่อเกี่ยวกับการประชุมหนังสือพิมพ์โลกที่เมืองไทย
ครับ
ครับ
นะครับ ซึ่งเครือเนชั่นไม่เล่นนะฮะ แต่ว่าบางกอกโพสต์ก็ยังเล่นต่อในวันที่สอง
นาย นายกยิ่งลักษณ์ไปพูดนะฮะเดี๋ยวราย
ครับเมื่อวานไปพูดฮะ
เดี๋ยวรายละเอียดมาสรุปให้ฟังในในช่วงหน้านะครับนายกยิ่งลักษณ์พูดถึงสื่อ แล้วก็
ครับ
กรอบเขตของเสรีภาพของการทำหนังสือพิมพ์เนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
รายละเอียดช่วงหน้า Wake Up Thailand ครับ
ครับ ดูวัดเนี่ย
ต้องเป็นรสนิยมสไตล์คุณ ไม่ใช่สไตล์คุณชูวัฒน์ผมก็รสนิยมคนไทยทุกคนนะฮะ
ครับ
แล้วก็ผมพยายามที่จะเรียนรู้ที่จะกินน้ำพริก
ครับ
หลายแบบขนาดนี้
ครับ ก็อันนี้เป็นน้ำพริกจากงานโอท็อปที่เราโฆษณาเมื่อสัปดาห์ที่
มา
ครับ
แล้วนะฮะ
ฮะ
คุณชูวัฒน์ก็เป็นแฟนประจำโอท็อป
ครับ
นะครับเราก็ไปซื้อมาแจกพวกเราฮะจากรายจากงานนะครับ
อืม
ซึ่งก็น่ากินนะฮะ
ครับ
บางอันผมก็กินไม่เป็นนะฮะ
งานใหญ่เขาจัดนี่มีมี Product ห้าดาวเยอะคุณชูวัฒน์เลือกที่จะซื้อน้ำพริกมาฝากเรานะฮะ
ครับเป็นเพื่อนที่ดีฮะ
ครับ
เพื่อนที่ดีมากนะฮะแล้วก็
ครับเพื่อนอะไรเพื่อนน้ำพริกนะฮะ
ครับน้ำ
ไม่มีสารกันบูดกันเชื้อรานะครับ น้ำพริกแมงดาคุณจำเนียนนะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะฮะน้ำพริกน้ำพริกแมงดาฮะ
แม่บอล ฮะ
แล้วน้ำพริกปลาย่างอันนี้น้ำพริกปลาร้าอร่อยนะฮะ
ครับ ครับ อร่อยฮะ แต่ผมสามอันนี้ผมเป็นอย่างเดียวคือน้ำพริกปลาย่างนะฮะ น้ำพริกปลาย่างกินกับไข่ต้มอร่อยมากคุณเพิ่ม
น้ำพริกแมงดาก็อร่อยครับ
งั้นผมจะค่อยๆหัดกินแล้วกันผมกินอยู่บางผมชอบกินน้ำพริกตาแดงอะไรเงี้ย
อ๋อมันก็เหมือนกันนะฮะ มันก็
โอเค
คล้ายๆกันนะพวกนี้ แต่ว่า อันนี้ผมก็ อยากจะเชิญชวนนะฮะใครโอท็อปที่ไหนเจ๋งๆส่งมาฮะ
ครับ
เดี๋ยวเราโฆษณาให้นะฮะ
ครับ ใช่ฮะอันนี้ผมก็ชอบเพราะว่า
แล้วเราก็กินต่อด้วย
ฮะ
เป็นลูกเล็กๆสะดวกดีนะครับ
อันนี้ก็แบบว่าเป็น คือผมรู้สึกว่าอย่างนี้น่าสนใจไง
เหมือนแหนมใช่ไหมครับ ใช่
คือบางรายการเนี่ยพอเอาโอท็อปไปออกแล้วก็แบบเป็นสูตรสำเร็จว่าต้องทำแพ็กเกจดีๆหรูๆเพื่อจะขึ้นราคา เฮ้ย คนจน คนจนเขาก็กินโอ
ใช่
อืมอืม
ท็อปเนี่ย
อืม
สมมติเรารู้ว่าอย่างนี้มันสองบาทกว่าๆเนี่ย ถ้าไปขายในร้านเนี่ยคุณชูวัฒน์บอกสักห้าบาทเนี่ยแล้วก็กินสักข้าวไข่ต้มฟองหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
ก็กินได้แล้วทำไมต้องแบบโอ้โหแพ็กเกจสหรู
ใช่
ใช่ใช่
แล้วก็ ขึ้นราคาคือ
ก็
เฮ้ยคุณคนเมืองไทยคนเมืองเขาก็ไม่ได้โง่ขนาดเห็นแพ็กเกจดีแล้วเขากินทุกคนนะ
อืม
แพ็ก
ฮะ
ครับ
เกจหรูอันนี้ไอ้กลุ่มกลุ่มส่งออก
เออเขาไปหลอก
ใช่
ดีไซน์
ชาวต่างชาติ คนไทยก็แพ็กเกจไม่ต้องดีมากแต่ว่าสร้างสรรค์ก็ได้
อืม
ครับ
อย่างเงี้ยหยิบง่าย
ครับ
ครับอัน
คว้าหมับคลุกข้าวเลย
อืม
อันนี้อร่อยเดี๋ยวเขาเดี๋ยวสิ้นปีก็จัดอีกนะฮะแต่ว่าตอนนี้
ครับ
ครับ
ที่จัดเพิ่งจบไปเนี่ยคือ mid year นะฮะแล้วก็คนก็
อืม
เหรอฮะ
ไปเยอะ สองพัน บูธได้นะครับได้เงินไปหลายร้อยล้าน
แต่ไปงานพวกนี้บางทีเหนื่อยนะฮะ กินไม่ทันของเยอะ
ครับของให้ซื้อเยอะ
ของเยอะเกินแบบว่า เยอะไปหมด
มีอีกงานหนึ่งเนี่ยนะฮะที่เพิ่งจัดขึ้นนะงานสภาสื่อโลกนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยไปกล่าวปาฐกถาในการประชุมสภาหนังสือพิมพ์โลก
ครับ โอ้โห คุณสวิงทีเดียว
คือสภาหนังสือพิมพ์โลกเนี่ยเขาจัดงานนี้แล้วก็มีการประชุมบรรณาธิการของสื่อสิ่งพิมพ์ทั่วโลกนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
อืม
อันนี้จัดขึ้นที่โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์ในกรุงเทพเนี่ยแหละเมื่อวันที่สี่มิถุนายนที่ผ่านมา
ครับ ครับ
นายกยิ่งลักษณ์ไปพูดแล้วก็
ครับ
ยาวเลยนะ speech ยาวภาษาไทยที่ผมอ่านอยู่ในมติชนเขามาลงเต็มเนี่ย
เขาเป็นภาษาไทยเหรอหรือว่าเขามีฉบับภาษาไทยส่งให้
น่า
ผมเดาว่าเขาน่าจะมีฉบับภาษาไทยส่ง
อ่าแต่ว่าคนฟังเป็นเป็นชาวต่างชาติเยอะนะฮะ
อ่าคงสไตล์มองโกเลียฮะมีสองภาษา
อ่าคราวนี้นะนายกก็บอกว่าอ่า
ครับ
เสรีภาพ เสรีภาพสื่อเนี่ยนะฮะที่ขาดความรับผิดชอบพูดเยอะนะหลายเรื่องแต่ว่าเรื่องนึงที่พูด
ครับ ครับ
สามารถสร้างความสับสนและการเข้าใจผิดได้
ครับ ครับ
หรือความวุ่นวายให้เกิดขึ้นได้เสรีภาพของสื่อมวลชนไม่ได้จะไม่มีข้อจำกัด
ครับ ครับ
อืม
แม้แต่ในประเทศประชาธิปไตยที่พัฒนาแล้วทั้งนี้จะต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของสาธารณชนความสงบเรียบร้อยสิทธิส่วนบุคคล และแม้แต่ความมั่นคงของชาติด้วย นอกจากนี้จำเป็นที่ต้องตระหนักเสมอด้วยว่ามีบุคคล
ครับ
ที่สามที่ต้องการบิดเบือนข้อมูลข่าวสารเพื่อประโยชน์ส่วนตนอยู่ด้วยเสมอนะฮะคือนายก
ครับ
ครับ
พูดยาวเลยเกี่ยวกับความสำความสำคัญของเสรีภาพของสื่ออะไรเงี้ยซึ่งไอ้นั่นก็สื่อก็ชอบอยู่แล้วโอเค
ครับ
แต่
แต่ไอ้ตรงเนี้ย
อืมทีนี้มัน
จะโดนนะ
เสริมเข้าไป
มันกลายเป็นผมว่ามันเรื่องนี้มันไม่เป็นผลบวกคุณยิ่งลักษณ์มันต่างจาก
อืม
speech มองโกเลียครับแล้วพอพออย่างมันลงในภาษาอังกฤษในบางกอกโพสต์เนี่ย
อืม
มันก้ำกึ่งเพราะว่าคุณยิ่งลักษณ์พูดสิ่งนี้ในบริบทของการที่คุณยิ่งลักษณ์ฟ้องคุณชัยราชวัฒน์อยู่
อืม
อ่า
ใช่ไหมซึ่งอยู่ในบริบทโลกเนี่ยมันกลายเป็นแล้วเวลาสื่อรายงานไม่ครบถ้วนเนี่ย มันมันไปอีกมุมหนึ่งเพราะว่าเวลาสื่อรายงานเนี่ยกลายเป็นว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยไปฟ้องการ์ตูนิสต์ชื่อชัยราชวัฒน์ซึ่งเขียนลงใน Facebook เขาโดยใช้ภาษาอังกฤษว่าคุณยิ่งลักษณ์นั้นเนี่ยภาษาอังกฤษนะฮะ worse than an evil woman
อืม
ก็แปลว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยแย่กว่า นางปีศาจใช่ไหมคือถ้าแปลแบบภาษาอังกฤษเนี่ย
อ่า
มันดูดีขึ้นนะฮะ
มันดูดีไงหมายความว่ามันมันไม่ดูเลวร้ายแต่คุณไม่ได้
ครับ
ฮะ
คุณไม่คือภาษาอังกฤษเขาไม่ได้ไปแปลทั้งประโยคของ
ครับ
ใช่
คุณชัยราชวัฒน์ซึ่งมันมีนัยยะอื่นๆ
ฮะ
อืม
ที่ทำให้ตีความไปได้แต่พอไปแปลครึ่งเดียวแบบนี้เนี่ยคุณยิ่งลักษณ์ไม่ไม่ไม่เป็นบวกคุณยิ่งลักษณ์นะอันนี้พูดตรง
คือคือบังเอิญ ก็คือบังเอิญความเตือนคำเตือนของคุณยิ่งลักษณ์เกี่ยวกับเงื่อนไขของเสรีภาพของสื่อ
ครับ
ๆอ่า
เนี่ย มันถูกรายงานโดยสื่อรวมไปกับไอ้ข่าวอื่นๆ
อืม
ใช่คือบริบทนี้เพราะว่าคุณกำลังอ่ะพูดวันนี้มันคนละเรื่องไงพอเข้ามาปุ๊บเฮ้ยนายกรัฐมนตรีคนนี้กำลังฟ้องสื่อ
ที่มีอยู่แล้ว
ครับ
ฮะ
ใช่ไหมแต่ว่า พอพอหนังสือพิมพ์ต่างประเทศไม่รู้ว่าบริบทของสื่อคนนั้นเขาเล่นอะไรเนี่ย
ใช่
ครับ
คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยได้ภาพลบนะครับเมื่อวาน
ครับแล้วสิ่ง
ครับ
เนี่ยผม
ที่บางกอกโพสต์ลงว่าคุณยิ่งลักษณ์เออคุณชัยราชวัฒน์พูดถึงคุณยิ่งลักษณ์ว่ายังไงเนี่ยก็พูดจริงๆก็คือเบากว่าสิ่งที่คุณไม่ใช่คุณชัยราชวัฒน์ข้อความใน
ใช่ไง
Facebook
อืมอืม
ใช่
แต่ตั้งเยอะนะฮะ
ใช่แต่มันก็เลยลำบากไง
ฮะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณยิ่งลักษณ์พูดในแง่หนึ่งก็
งานนี้ไม่ไม่บวกเท่าไหร่
make sense หรือเปล่าว่าในประเทศไทยก็มี
มันไม่มี
มีการทำข่าวแบบนี้เหมือนกันคือ ข้อความใน Facebook เต็มๆเนี่ยมันก็เป็นอย่างที่เรารู้กันใช่ไหมฮะคือ
ฮะ
อ่า
เปรียบเทียบกับ
มันอาจจะเป็นไปได้คุณยิ่งลักษณ์เจอสิ่งที่เจอมาเลยต้องพูดอย่างเงี้ย
อีกอาชีพ ครับ
นะฮะแต่ว่าอันนี้เขาก็บอกได้ว่าอ่า
ใช่
อ่ามีคำกล่าวทั่วไปที่ว่าลองยืนในรองเท้าของคนอื่นในสำนวนไทยก็คือเอาใจเขามาใส่ใจเรา
ครับ
กันว่าในก้นบึ้งของหัวใจมนุษย์นั้นมีจิตใจที่งดงามดังนั้นการเข้าอกเข้าใจกันนั้นไม่เพียงจะช่วยแก้ปัญหาความขัดแย้งแต่ยังจะทำให้มนุษย์ทุกคนใกล้ชิดกันยิ่งขึ้นคือเข้าใจว่านายกพยายามพูดถึงบทบาทของสื่อแบบที่ควรจะเป็นในการสร้างความปรองดอง
อืม อืม
ไม่จุดชนวนความขัดแย้งซึ่งซึ่งสื่อบางทีไม่ได้มองโลกอย่างนั้นไงสื่อแค่ต้อง
แต่จริงๆ แต่ไม่ควรอ่าขายความขัดแย้งต่างหาก
อ่าขยายบ้างเพิ่มให้ข้อมูลบ้างประมาณ
อ่าแต่จริงๆคือควรจะไปพูดเรื่องอื่น เช่นว่าในประเทศไทยนะเนี่ยสื่อไทยได้ achieve หรือได้ดีทำอะไรได้ดีขึ้นบ้างในภูมิภาคไปพูดเชิงบวกซะ
อืม
เพราะว่าพอไปพูดอย่างนี้มันกลายเป็นเฮ้ยในกระแสซึ่งสื่อทุกคนเข้ามาเนี่ยเขาเชื่อว่าเขามี
ใช่
freedom แล้วคนก็ไปจะไปเถียงกับเขาเรื่อง freedom เนี่ยอันนี้
เราก็ไปพูดว่าเสรีภาพต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบซึ่งเป็นคำพูดซึ่งมันดูไม่ดี
เป็นสไปเดอร์แมนมาก
ฮะ
ครับ
<laughs> แบบอย่างนี้คือจริงๆงานสื่อก็ควรจะรู้ว่าไปงานสื่อก็ควรจะไปไปชมสื่อเขาหน่อย
อืม
ครับ
อย่าไปด่าสื่อเขานะครับไม่งั้นก็จะโดนเขาเล่นออกมาเดี๋ยวก็โดนต่อคุณยิ่งลักษณ์
ครับ มี ครับ พูดถึงเรื่องสื่อเนี่ยนะฮะมีข่าวเกี่ยวกับการ
นะครับ ครับ
ย้ายอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เนี่ย
โอ้อันนี้มัน
แล้วก็เงียบไปพักนึงว่าใครจะมาเป็นคนใหม่นะครับ
ครับ อืม
เออแล้ววันวันที่ข่าวย้ายกลายเป็นข่าวผมดังกว่า
ฮะ
มีข่าวว่าตั้งผมไปเป็นกรรมการอะไรซึ่งไม่เคยมีการประชุมอะไรทั้งนั้น
ครับเออแล้วเดี๋ยวจะประชุมแล้วไปออกนโยบายให้กับกรม
อันนี้คือจะได้
โอ้โห
ประชาสัมพันธ์
คุมอธิบดีอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ
คุณ เออคือข่าววันนั้นกลายเป็นข่าวว่าโอ้โหผมนี่เหมือนใหญ่กว่าอธิบดีไงฮะ
แล้วกรรมการชุดนี้นี่เมื่อไหร่เขาจะประชุมสักทีฮะ
ผมยังไม่ทราบเลยฮะคือ
แต่มีจริงใช่ไหม
มีจริงฮะคำสั่งมาเป็นคำสั่งจากไปรษณีย์ฮะผมรับมาจากซองจดหมายไม่มีโทรศัพท์ไม่มีอะไรมานะฮะ
ก็ อาจจะไปช่วยออกนโยบาย
โอ้โหคุณ
ร่วมกับอธิบดีคนใหม่ซึ่งท่านคือ
เป็นผู้ว่าบุรีรัมย์
ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์
ครับ
ย้ายมาเป็นท่านอภินันท์จันทรังสีนะฮะ
ครับผมสุด
อืม
ท่าน
ยอดฮะ
ท่านเปิดใจในการที่รับตำแหน่งนี้บอกว่าขอบคุณผู้บังคับบัญชาที่ให้โอกาสมาทำงานในหน้าที่สำคัญ
ครับ อืม
ครับ
นะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ต้องสื่อข้อความของรัฐไปให้ประชาชนเข้าถึงการทำงานของรัฐบาล
ครับ
ซึ่งคุณอภินันท์บอกว่าจะใช้ประสบการณ์ในการทำงาน
ครับ
ส่วนภูมิภาค
ครับ
มาปรับใช้ในการทำงานนะฮะ
ครับ ครับ
ตนเองเชื่อว่าคนของประชากรมประชาสัมพันธ์มีคุณภาพขอเรียนถึงพี่น้องกรมประชาสัมพันธ์ให้ร่วมมือร่วมใจกันปฏิบัติหน้าที่
ครับ
คือ จะเอาประสบการณ์จากระดับภูมิภาคก็คือที่บุรีรัมย์แล้วก็ที่อื่น
ก็จะเป็นบุรีรัมย์โมเดล
แปลว่าอะไรฮะจัดจัดแข่งฟุตบอลนะครับ
แต่ว่า
ไม่ใช่ เฮ้ยนี่แต่ว่าอันนี้เขาไม่เกี่ยวกับเนวินนะ
จัด แข่งขันฟุตบอล
ไม่เกี่ยวกับคุณเนวิน
คนนี้ไม่เกี่ยวกับเนวินเพราะว่าเพิ่งมาอยู่บุรีรัมย์ปีห้าห้าปีที่แล้ว
อ๋องั้นไม่ใช่คนบุรีรัมย์แบบแบบ
อ๋อ
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ไม่ใช่ฮะเป็นคนเป็นคนใต้ฮะ
พื้นๆแบบโตมาจากบุรีรัมย์
connection ตอนนี้มีศัพท์ใหม่เขาเรียกว่าแก๊งกลุ่มเมืองคอน
อืม
ฮะ
อันนี้ตามทฤษฎีพูดง่ายขอพูดตรงๆฮะทฤษฎีจับแพะชนแกะของสื่อไทยนะฮะ
ครับ
ก็ต้องหาก่อนแล้วว่าไอ้คนคนหนึ่งเนี่ยไปเป็นระดับนี้ได้เนี่ยต้องมี connection กับใครบ้าง
ต้องมีต้องมี
ครับอืม
ทฤษฎีของ The Nation นะฮะอันนี้ทฤษฎี The Nation มาจากแก๊งกลุ่มเมืองคอน
ครับ
นะครับก็คือมาประกบมาเพราะว่าคนคุณอภินันท์เนี่ยเป็นคนสนิท นะครับตามแหล่งข่าวเขาฮะแหล่งข่าวเขาก็คือเป็นคนสนิทกับคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์
อืม
ฮะ
แล้วก็สนิทกับคนสนิทกับคุณณัฐวุฒิใส
อ๋อ
โอ้โหสนิท
เกลือ แล้วก็ ลามไปสนิทกับคุณขวัญชัยไพพนาฮะ
เฮ้ยสนิทกับณัฐวุฒิและขวัญชัยพร้อมกันเลยฮะ
นี่ไงคือผมโหทฤษฎีนี้สุดยอดมาก
แสดงว่าแกใช้ได้นะฮะไม่ธรรมดา
จึงทำให้ คนนี้เนี่ยขึ้นมาเป็นตำแหน่งระดับอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์
ฮะ
คือมองข้ามช็อตคนอย่างคุณสุรนันท์คนอย่างคุณธีรัตน์คนอย่างคุณนิวัฒน์ธำรงซึ่งทำงานด้านสื่อของรัฐบาล
ฮะฮะ
คนคนนี้ถูกส่งมาจากสมชายวงศ์สวัสดิ์
เพราะว่าแบบมันเป็นเป็นเส้นเส้นใหญ่มากเลย
นะฮะคือในขณะที่รัฐบาลเนี่ยกำลังเพลี่ยงพล้ำในแง่สื่อทุกอย่าง
แต่ว่าก็
ถามว่าคุณระดับคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์เป็น key maker ของรัฐบาลได้ไหม
เออคือคนตั้งคำถามว่าหนังสือพิมพ์หลายฉบับบอกว่านี่เป็นคนของ คุณเยาวภา
อ่า
อ๋อ
อืม
เมื่อวานผมก็โดนสัมภาษณ์แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาจะ
นะครับ
สัมภาษณ์ผมเรื่องอะไร
ต้องไปให้ได้ทางนี้
แล้วก็แต่ว่าคนก็มองเหมือนกันว่าแล้วทำไมเอาคนที่เป็นผู้ว่าบุรีรัมย์มาเป็นนะ
ต้องมาให้ได้ทางนี้
ใช่เอาเอาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นๆอ่าแต่ว่าคนคนนี้นี่เขาก็มีอีกมุมหนึ่งสัมภาษณ์ของ
ทำไมไม่เอาคนที่อยู่แถวแถว แถวกรมประชาสัมพันธ์เนี่ย
The อันนี้มุมนี้น่าสนใจกว่านะครับความพยายามต่อไปของ
ฮะฮะ
The Nation นะครับก็ไปสัมภาษณ์อาจารย์ตระกูลมีชัยฮะอาจารย์ที่คณะผมเอง
อืม อันนี้มีประเด็นแล้ว
นะครับ คราวนี้มีประเด็นหน่อยเพราะว่า
อันนี้เป็นประเด็นแล้ว
อาจารย์ตระกูลมีชัยเนี่ยในเรื่องนี้เนี่ยจริงๆท่านก่อนจะมาเป็นอาจารย์ที่ภาควิชาผมเนี่ยท่านอยู่กระทรวงมหาดไทยมาก่อนฉะนั้นท่านบอกว่านี่ท่านยืนยันเลยท่านรู้จัก
ครับ
คือ คือในขณะที่คุณอภินันท์เนี่ยอาจจะไม่ยืนยันว่ารู้จักใครเลยอาจารย์ตระกูลมีชัยยืนยันว่ารู้จักคุณอภินันท์
แล้วคุณอภินันท์ยืนยันว่ารู้จักอาจารย์ตระกูลไหมฮะ
อันนี้ไม่ทราบครับแต่ว่า อาจารย์ตระกูลก็ได้รับการโค้ดว่าคุณอภินันท์เนี่ยจะดีมากสำหรับการมาเป็นโทรโข่งฮะแปลแปลภาษาไทยดูดีฮะแปลภาษาอังกฤษคือ
โอเค
he will be good at propaganda
โอ้โห
โอ้โห
ยังฮะอ่า propaganda ได้ผม
นี่นี่จัดเต็มเขาตั้งแต่ยังไม่เข้าตำแหน่งเลย
ไม่คือแต่ว่าผมอยากให้รัฐบาลนี้ทำ propaganda เป็นนะฮะ
อืม
เพราะว่าถ้าทำสำเร็จเนี่ยคะแนนนิยมมันจะขึ้น
นี่ ครับ
ครับ
ขึ้นเป็นตามลำดับ
ครับแต่ว่าก็ข้อประวัติของคุณอภินันท์นี่ก็คืออ่านประวัติแล้วเนี่ยสำหรับผมนะฮะเป็นข้าราชการดีเด่นของกระทรวงมหาดไทยแน่นอนนะฮะเพราะว่าโอ้โหคลาสสิกฮะมาจากหนึ่งเป็นคนเมืองคอนต่อมาก็จบรามรัฐศาสตร์รามเสร็จต่อนิด้าอันนี้คือคลาสสิกแล้ว
ฮะ ครับ
นะครับต่อมาก็เรียนโรง